ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่
เพื่อแห่ต้นผ้าป่านะคะ
แห่ต้น ขอเชิญประธานแห่เตรียมตัวครับ
แห่ต้นผ้าป่า เรียบร้อยแล้วค่ะ วานโปรยท่านวานโปรยท่านแล้วก็แจกนะคะแจกแล้วค่ะ
อาจารย์มนตรี
เอาแจกเลยจะไปถวายตุนเนาะ
เจ้าคิดฮอดบ่อยากถามความในว่าเป็นจังใดคิดคือกันบ่สิ่งที่อายอยากบอกคือความในใจของใครบางคน
อายเอ่ยคำถามที่อายวอนเว้าสิคิดฮอดคือเก่าหรือสินั่งเหงายามเจ้าบ่มาคันเจ้าอยากรู้ถามดูตลอดเวลาคนที่อายค้นหาว่าเป็นจังได ถามใจตัวเอง
บ่เก่งให้ทำใจตัวเองบ่นางอายอยากหาสาสางความจริงเป็นจริงไม่ตายคันบอกว่าฮัก แล้วเจ้าสิเฮ็ดแนวใด อายขอยอมพลีกายหากคนของใจที่อายตามมา
น้องขอตอบว่าวันไหนไม่ได้พบเจอเป็นปั๊มปั๊มเบอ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 จะเป็นย้อนหยังตอบให้น้องแน่อาการแบบนี้มันคือ
อายสิเว้าให้ฟังนี่ละอาการของคนมีใจ
บ่ตัวที่อาย
นี่แหละอาการมันฟ้องพิสูจน์ตัวเจ้าของอาการแบบนี้หมอรักษาบ่ได้ ได้มาพบเจ้านี่คือยารักษาแผลใจถึงอายชีพสลายก็บอกบางในถึงตายกะสาง ตาตาต่างลางได้มาพบนางที่ใจตามเจอบอกแค่รู้นะเธอว่าบ่มีหยังสิมาขวางกัน
คันอายจริงใจตัวน้องก็บ่ไหวหวั่นเรามาเป็นแฟนกันจนชีพสลายไม่ไหวรักเธอ
ขอเสียงเนี่ยขอเสียงเนี่ย
บ่ตัวที่อาย
นี่แหละอาการมันฟ้องพิสูจน์ตัวเจ้าของอาการแบบนี้หมอรักษาบ่ได้ ได้มาพบเจ้านี่คือยารักษาแผลใจถึงไอชีพสลายขอบอกบางในถึงตายกะสางตาตาต่างลางได้มาพบนางที่ใจตามเจอบอกแค่รู้นะเธอว่าบ่มีหยังสิมาขวางกัน
คันอ จริงใจตัวน้องก็บ่ไหวหวันเรามาเป็นแฟนกันจนชีพสลายไม่ไหววา
ต้นผ้าป่าตั้งไว้ก่อนนะครับเด้อต้นผ้าป่าตั้งไว้ก่อนแล้วก็เตรียมถุงยาง เฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยว ครับช่วงนี้รัฐบาลป่วยท่านนะครับ เอาอีกเอาอีก ผู้ใดได้ฟังเพลงอาการของใจแล้วก็ให้โชคๆมันมา เฮ้ยเฮ้ย วันที่1 มิถุนายนก็ขอให้ได้กันนับกันเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ
ผ่านมาหลายวันถ้าบ่เห็นกันสิเป็นจังใด มื้อนี้ฮู้แก่ใจ ถ้าบ่มีอายจะคิดฮอดบ่
ทางพี่นะพี่
อยากถามความในว่าเป็นจังใดคิดคือกันบ่สิ่งที่อายอยากบอกคือความในใจของใครบางคน
อายเอ่ยคำถามที่อายวอนเว้าสิคิดฮอดคือเก่าหรือสินั่งเหงายามเจ้าบ่มา
มาเอาบุญมวนบ่มาเอาบุญมวนบ่
คันเจ้าอยากฮู้
ครับเข้าแถวต่อเลยครับแขกลงท่านนะครับเข้าแถวต่อเลย
ถามอยู่ตลอดเวลาคนที่อายค้นหาว่าเป็นจังได ถามใจตั
ครับเขาเงาครับเขาแถวเงาเลยครับเขาแถวเงาสินะครับเงาสิเลยเด้อครับมันจะสวยงาม
วเอง
ไอ้เดาบ่เก่งให้ทำใจตัวเองบ่นางอายอยากว่า
ครับเอาแถวคนธรรมดาดอก ครับ เอาแถวหนึ่งครับแถวหนึ่งเงาเลยครับแถวหนึ่งเงาเลยครับเงาเลย
ความจริง
จะแย่กัน
ไม่ตาย
มันมัวแม่มันมัว
บอกว่า
ครับเขาแถวหนึ่งเด้อ
แล้วเจ้าสิเฮ็ดแนวใด
ครับมันแย่จะไปทัดหมูเนี่ย
อายก็ยอมหนีไกล
สองแถวกับสองแถว
คนของใจที่อายตามมา
ครับ
น้องขอตอบว่าวันไหวไม่ได้พบเจอเป็นปั๊มปั๊มเบอร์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 จะเป็นย้อนยังตอบให้น้องแน่อาการแบบนี้มันคือหยัง
ครับเป้ากับเป้าเลยนะแม่แต่ผมไม่ให้คุณผมก็มาตั้งแต่เช้าพุ่นครับผม
อายสิเว้าให้ฟัง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเข้าแถวดีๆนะครับเด้อี
นี่แหละอาการของคนม ใจ
ครับแขกทุกท่านนะครับ
บ่ตัวที่อาย
นี่แหละอาการ
ครับเข้าแถวดีๆนะครับเพราะว่าเพิ่นเบิดโลกนะครับเด้อครับอันนี้คือผู้เป็นลงท่านมากเพราะว่าจะเป็นน้ำปลาร้าหรือว่าครับน้ำยาพับพนมครับเพิ่นจะได้ถือใจ
ใจ
ครับ
ไอ้ที่
ครับผมมันก็จะได้เห็นมาเรื่อยๆนะครับมาวัดมาบ้านเฮาให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
ตาตั้งลางได้มาพบนางที่ใจตามเจอบอกให้รู้นะเธอว่าบอกยังสิมาคบกัน
คันอายจริงใจตัวน้องก็บ่ไหวหวั่นเรามาเป็น
ครับ ครับผัวมาสุขๆมันมาน้ำกันเด้ออันนี้คือ
ไม่ไหว
แรงศรัทธานะครับเพิ่นที่นำผ้าให้แม่กู้เฮาครับกับอาจารย์สมคิดนะครับไม่ลงท่านครับผู้เป็นเห็นเอาระเบียบเรียบร้อยที่เพิ่นก็ดีใจนะครับผู้เป็นลงท่านเพิ่นก็เช็ดมาให้เรื่อยๆเฮ้ย
สาธุด้วยครับ
เฮ้ย ครับเอาคนละรอบนะครับเนาะคนละรอบ
บ่ตัวที่อาย
นี่แหละ
ผู้ซอยมาแม่
ก็หลายพี่น้อง
ครับผู้ซอยมาเอาผู้ซอย
รับของโรงทานครับของสำคัญนะครับโรงทานนะครับ
อาการแบบนี้หมอรักษาบ่ได้ ได้มาพบเจ้านี่คือยา
ครับเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจาก FC หรือว่าลูกหลานของแม่กู้นะครับที่เพิ่นเฮ็ดโรงทานมาตลอด
ขอบอกความใน กายจะสร้างสตาต่างลางได้มาพบนางที่ใจตาม
ครับผม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
บอกให้รู้นะเธอ
โอ้ครับก็ถือว่าซอยนะครับในครอบครัวได้หลายเด้ครับบ่ว่าจะเป็นน้ำยาน้ำจานหรือว่าเป็นน้ำยาปั๊บพนม
ตัวน้องก็บ่ไหวหวั่น
หรือว่าแก้วบองครับแล้วครับแก้วบองกับปุกหนึ่ง
เป็นแฟนกันจนชีพสลายไม่ไหวรัก
วันนี้แจกทาน
ครับให้สุขๆมันมาน้ำกันนะแม่ครัวเพิ่นได้ไป
แม่ครูอ้อมขวัญเอกนะครับ
แม่ครัวไม่จะคนรับจัดไปเพิ่นเด้อ
ประกอบกับรอบทีมงานวันนี้
ได้แล้วแม่นบ่
มาเฮ็ดบุญนะครับแล้วก็แจกทานพร้อมพี่น้องครับ
แม่ครัว ครับแม่ครัวไม่จะคน ผู้ซอยแม่ครัวไม่จะคนครับ
ทานนะครับวันนี้
เพิ่นจะได้จัดไว้ให้
สาธุบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ครัวมี10 คนนะครับเด้อครับขาดออกไปเนี้ย10 คนครับเพราะว่าพอดีกับเขากับน้ำได้เศร้าทาอาจารย์ไปแม่ครัวเลยครับ10 อัน ครับคนละเล็กละน้อยนะครับผู้เพิ่นไม่กับเขากับน้ำรอดตอนรับแม่กู้ตั้งแต่เช้าพุ่นนะครับล้างถ้วยล้างซ้ำครับผมขันเพิ่นบ่ เพิ่นยากปานใดเพิ่นก็ได้มานะครับให้ได้บุญได้สู่สนน้ำกันเบิดทุกคนเฮ้ย
ผ่านมาหลายวันถ้าบ่เห็นกันสิเป็นจังได มือนี้หูใจ
ครับได้อันนี้แล้วก็จะฟ้าเมื่อ
อายเจ้าคิดฮอด
ครับไปร่วมกันถวายต้นผาป่าให้ทั้งเจ้าอาวาสนะครับเพื่อได้เฮ็ดได้สร้างครับพระธาตุเจดีย์ใหญ่น้ำกัน
ว่าเป็นจังไดคิดถึงกัน สิ่งที่อายอยากบอกคือความในใจของใครบางคน
อายเอ่ยคำถามที่อาย
ครับงวดหน้าถ้าไม่คู่โชคดีเขาบนเขาล่างแห้งสิหลายก็ดีนะครับเด้อ
คิดฮอด เจ้า
ครับผมให้มาเอาบุญน้ำกันหลายๆ
มา ถามดูตลอดเวลาคนที่อาย
ผู้ใดบ่ได้น้ำยาเอาแก้วไปสองกระปุกแห้งอิ่มไก่แห้งอิ่มพร้อมได้ดิ
ตัวเอง
เฮ้ย ได้ต่อยอดนะครับเด้อประมาณร่วมแล้วบัดนี้
ครับ
พระธาตุหลวง
ครับช่วงนี้กำลังรอรวมยอดนะครับนับยอดผ้าป่านะครับ ที่แม่ครูหอมหวนเฮาครับนำพา ลูกศิษย์นะครับ เป็นปัจจัยของ FC นะครับที่รวมบุญมาครับทั่วโลกทั่วประเทศนะครับแม่ครูก็สะสม ครับนำมาถวายนะครับ ถวายสร้างพระธาตุเจดีย์ใหญ่ครับอยู่วัดโพธิ์ชุม ครับตำบล สุมเส้านะครับอำเภอเพ็ญนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ มื้ออื่นก็ยังมีผ้าป่าที่บัดนี้ ครับมื้ออื่นผ้าป่าก็ไปวัดป่าบ้านเมิดครับตำบลสำเภาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเป็นวัดหลักนะครับที่แม่ครูครับนำพาลูกศิษย์สร้างอยู่หั่นนะครับกำลังสร้างพระมหาเจดีย์ ครับคือกันจนจะเสร็จแล้วครับไปแล้วนะครับเหลือแต่ปู่เฮาอนุมัตินะครับเนาะครับมื้อนี้เฮากำลังลุ้นยอดอยู่วัดโพธิ์ชุมนำกันว่าสิได้ยอดเท่าใดครับผม นกฮ้องวางใดพระอาจารย์
ฮะ
นกมันฮ้องวางใด
บ่ได้ฟัง
มันปอกๆเลย
แค่แต่อันสิตัดสินใจว่าสิเอาแบบใดเลย
ติอ๋อครับเดี๋ยวแม่ครูถามปู่ให้ แม่ครูนี่ถามปู่แค่นึงครับเดี๋ยวแม่ครูนี่ทักมาบอกกัน
อันบอกเขาเจ้าออกแบบยอดมาให้เขาเจ้าออกแบบมาสามอันบัดนี้ให้เลือกเอาว่าซั่นเมื่อวานเนี่ยเอามาให้
เออครับ ให้เพิ่นถูกใจปู่โลดให้ปู่เพิ่นเรียกเอา
อ่า
คันแม่นผมเพิ่นปู่เราสิว่าบ่สิทางพี่เราว่า <laughs> แต่ก็รอเบิ่งสิตรงบ่
ว่า อันนี้เด้ออันยอดแบบเจดีย์เฮาสิยก
เอ อ
กฐินเด้อไม่ออกเข้าก็ได้
ครับ
ยกมือกฐิน
เป็นยอดสุดนะครับยอดสุด
ยอดสุดเลยเฮายกมา
ครับ ยอดสุดครับ
ตั้งเลย อันเฮาเทกันสุดท้ายที่เพิ่นออกแบบอยู่นี่เทิง
ครับผม ยกช่อฟ้าก็ว่าได้เนาะแม่นพระอาจารย์
บ่แม่นยกยอดเจดีย์
ยอดเจดีย์บ่เนี่ย
ยกยอดเจดีย์ ยอดเจดีย์ช่อฟ้ามันจะเป็น
ช่อฟ้าเป็นตัวนี้บ่
นั่นจะเป็นเรื่องหลังคา
โอ้ครับผม
หลังคาศาลา
อันนี้เป็นยอดเจดีย์
อันนี้ยอดเจดีย์เลย
ครับมาลุ้นยอดนำกันนะครับ
101,056 บาท
มีผู้ไปตีละครั้งเขาเนี่ยบอก เฮ้ยตีละครั้งตีละครั้งนะเนี่ยมันไม่คู่บอกยอด แห้งๆเด้อสั่นมาคุณเมียไว้แห้งๆมันดังก้องฟ้าครัวโลดเลย เลยครับ
101,056 บาท
101,056 บาทครับสาธุสาธุสาธุ สามเทื่อโอเค
010656
สาธุสาธุ 10 1
101
056
1010
ครับผม
56
โอเคพอ ครับสาธุสาธุนำกันนะครับ
เอาบ่มันตีเอามันคุณบ่ บ่เก้าอี้จับนำกัน
เป็นยอดผ้าป่านะครับเด้อ
101056 ยอดผ้าป่าวัดโพธิ์ชุมเรา
ครับอันนี้เป็นยอดผ้าป่าวัดโพธิ์ชุมนะครับวันที่30ครับพฤษภาคมพศ2568นะครับ101056นะครับ
ขออนุโมทนานำกับแม่หอมและสมจิตพร้อมคณะ
ครับผม
นะตลอดจนผู้ มาร่วม งานบุญในมื้อนี้เด้อ
อ๋อ เต็ม
กุศลเจตนาใดที่ท่านทั้งหลาย ตั้งใจในมื้อนี้ ขอกุศลเจตนานั้นจงประสบความสำเร็จตามความปรารถนา หากแม้นความตั้งใจนั้นบ่ ขัดต่อศีลธรรมจริยธรรมขอให้ความปรารถนาความตั้งใจนั้นจงประสบความสำเร็จเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวันทนาสีริสานิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง อัฏฐาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสัคขะจาเมเปตานังทักขินังทัสสะบุเพจักตาปุญญาตา อายัญจะโคทักขินาทินนาสังฆมิสุปฏิทิตาทิคารตังหิตายาสถานาโสอุปกปติโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโต เปตานะปุชาจากตาอุราราภารัญจาภิกขุนามานุปาทินังตุมเหหิปุญญังปะสุทังอนาภคันติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคัน ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สาธุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ว่าตัง พอจะรอ พอจะรอเลย